โอ้ ละน้อ แก้มเอ๋ยแก้มองตุงขั้นแก้มอายองตุงหงเอ้ยหงลอยมากาเอ้ยกาลอยเสินมันโลดเสินแต่เงา อยู่ใน น้ำ โอ้ยน้อ นวลเอ้ย แม่นวาน เดี๋ยวนี้มือหนึ่งฟ้าแจ้งแจ้งแย่งซองมองดาวเห็นแต่จันโทเทียมเหลื่อมดาวเฮียงซอนบุญเพ่งหน่องบ่เห็นหยังมาเหลื่อมบ่เห็นเงื่อมงูนฝ่ามากังกอบังกังกูบอื่นบ่เห็นพี่มาหาสุดสายตานางมองกูบบังหยังกังแสงตาวันบังฝ่าข้าวเดียวก็ยังซองบุญเพ่งคองวันละ3-4 ครั้งยังหน่อยอยู่นอล่อหลอดมนก็ยังคอยเพียนสางทางหัวใจของคนบ่มียามแล้วแนวว่าลมใส่ลอพอปัญญาเบื่อพ่อปันเอาตอนเนื้อไปห้อยใส่เสือแนวเขาเหือป่าปล่อยควยกัดมันบ่คือหน้าดำบอนขั้นแท่ปานหวานคืออ้อยอ้อยผานางเบาต่อคือเขาห่อพี่ไส้ฝังไว้ทองไผแล้วสิซองเห็นเข็มมันของยิบผ่าหน้าบางกะยังสอดใจผู้ไส้มันหักสอดใส่กุนตัวแล้วจังบนขั้นแม่นคนผู้ยิ่งตีบตันหมดจุงแขนมาย่านแล่นหนีไปซ้ำใจใส่นั่นพ่อปันหมาเห็นหำเลียน้อยเลียใหญ่น้อยละไตขอบดงกินเข่าตืมน้ำอุปมาจังสันความพื้นมามักมาขอจับขอบ่ายหยอกไงวีไม่พันยาให้ใบมือนำแน่หึงมาหลายโลดลึงใบขึ้นบางแขนจุกหอดแบงมาหลอกให้ยิ่งหลงคนผู้ใดใจเบาเราลืมหลงเนื้อพ่อปันเสือขังไว้กับหัวหัวต่อใจใส่นอขั้นบ่คิดใส่หันเมืองบ้านสิลุมหลวงล่วงหลอกล่อพ่อให้ผู้ยิ่งหลงตัวให้คนยิ่งตายมื่นไปมาแล้วแนวมันแงนพ่อปันยาฟินพ่อปันกินตอนกลางคืนแล้วบ่ลงเปรียบคือต้นดอกไม้แมลงผู้มาตอมซ้อมซ้อมดูหมูเฮานำบ้านอย่าได้สังหารสู่กับสายบ่มีคู่เพียงได้เป็นแต่สู้กันนั่นอย่าเสือใจถ้าหากได้เป็นคู่สมรสว่างเงินทองค่าดองกันแล้วแปวหนูน้อยห้อยกวงกะสิปล่อยให้ลงลอยลองเล่นคือน้ำบ่ว่าหยังสีหน้าทุ่มตุ้มน้องแน่นานาอายนา